มีหลากหลายเด้มื้อนี้
ผู้ใดบ่เคยกินแมงไข่หลังก็มาเด้อทีนี้ อย่าว่ามันกินบ่ได้แมงไข่หลังกินได้ครับ กินได้
มันมันเด้ มันแก่
มัน โอ้ย เป็นตาแซ่บปานนี้ ผู้ใดบ่มาเสียใจ
เนี่ย โดด
นี่แฮงคักทีนี้ฮะ กินคักๆก็แสบท้องอยู่เด้อ ไป พร้อมเสิร์ฟ เด้อพี่น้อง ฮวกมาอีกแล้ว ฮวกมาอีกแล้ว อันนี้ก็สิเป็นฮวกเขียด ฮวกเขียดครับ ฮวก เขาเอิ้นแมงหยังกันนี่ แมงไข่หลังติ
แมงไข่หลัง
แมงไข่หลังกินได้กันพี่น้อง
มันเด้
แมงสีเสียด เอ้า สู่แนวแมงครับ มาพี่น้อง ล้างจากน้ำแล้วนี่
น้ำที่สาม
สาม มีสีบ่
บ่ พอแล้ว มันใสแล้วแม่นไหม
ล้างสามน้ำแล้ว บ่เป็นล้างธรรมดาเด้ครับ นี่เฮาก็สิไปเข้าหม้อต่อไปที่นี่ วันนี้ใส่น้ำล้างครกพี่น้อง โอ้ย เทียบ่ใส่ เครื่องปรุงเฮากับผงนัวกับปลาร้าคือเก่าแหละครับ มีหยังหลายครับ ผงนัวกับปลาร้า โอ้ ใส่จุดที่เบิดตัวนี้ขวดใหญ่ๆ เบิดเกลี้ยงตับเลยทีนี้ ต้มใหม่ คุเละ คุเละ คุเละเข้ากัน อย่าด่ามาเด้อ <laughs> มันคืออาหารครับ มันคืออาหาร ลูกโดดพี่น้อง เอาไป จัดไป ครับ ผักคนเลิศกับผักชีลาว บ่หลายดอก หว่านใส่กระถางหน่วย แล้วก็สิผักคุณตู เท่านั้นล่ะ ผักที่เฮามี ก่อนมันสิสุก มัน ก่อนสิฮ้อนครับ คนโคเล่ให้เข้ากันก่อน ปิดฝาหม้อ อย่าด่ามาเด้อ โอ้ มันเป็นตาแซ่บแต่พี่น้อง โอ้ย มาชิมดูบัดทีนี้ ชิม มาชิม มาชิม โอ้ อ้ายของเขามาเด้อ ผู้ใดอยาก ครั้งสุดท้ายอันบ่นี้
นั่น พอดีแล้วเด้อล่ะเด้อ
พอดีแล้วก็พอตัว
เดี๋ยวมันใส่
ปลาร้า บัดนี้เอาใส่แล้วก็สิปรุงตัวบัดนี้ พร้อมเสิร์ฟ มีปูน้อยหน่อยพอเนาะ
เอา
เอาไว้จะตำ เอาไว้จะกินกับตำหุ่ง เบิ่งเอา